โอเคครับ Bee Gun Bomb ช่องคนรักปืนเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการถอด เจ้าตัว M16 นะฮะถอดเพื่อทำการล้างบำรุงรักษานะ ตัวนี้คือ M16 A1 นะครับมองเห็นไหมเอ่ย A1 นะ คือช่วงล่างเนี่ยเป็นของ A1 แต่เขาได้อัปเกรดโดยการเปลี่ยนตัวupper หรือชุดบนทั้งชุดเลยเป็นของ M16 A4 นั่นก็คือจะมีรางที่ถอดได้รางหูหิ้วที่ถอดได้ แล้วก็ ลำกล้องนะฮะ ลำกล้องที่เป็นระยะรอบเกลียว1:7 ก็คือจะสามารถยิงกระสุนรุ่นใหม่ของ พวกตระกูล M16 M4 ที่เป็น 556 ชนิด M855 ได้ โดยปกติถ้าเป็น A1 เนี่ยมันจะเป็นแบบ M193 คือรุ่นเก่า M855 จะมีความแม่นยำสูงกว่า แล้วก็มีอำนาจการทำลายล้างมากกว่า M193 นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่า ตอนที่เราจะถอดประกอบรักษาต้องทำอย่างไรบ้างนะ วิธีการแรกมันจะมีพินอยู่ 2 ตัวตัวนี้ คือด้านหน้าและตัวหลัง ให้เรากดทั้งคู่เลย นะ กดตัวหน้าตัวหลังเนี่ย แล้วเราก็ ยกออกมา แต่โดยปกติถ้าเราไม่จำเป็นต้อง ล้างให้มันละเอียดมาก เราก็สามารถกดแค่ตัวหลังก็พอนะครับ เพราะถ้าเรากดตัวหลังเนี่ยเราก็สามารถ พับตัวโครงปืนลงด้านล่างลักษณะนี้ได้ จากนั้น ดึงตัว charging handle ออกมา มันจะมีชุดลูกเลื่อนออกมาด้วย นะจับชุดเลื่อนมาก็จะได้ประมาณนี้แล้ว หยิบเจ้าคันตัวนี้ออกมา ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ เราก็สามารถทำความสะอาดได้เลยนะ ถ้ามันเกะกะเราก็ถอดพินข้างล่างออกไป แต่วิธีการก็คือการทำความสะอาดเนี่ย เราก็ใช้แปรงนะครับ จุ่มน้ำมันนะ ล้างตรงช่วงโคนลำกล้องนะครับ แล้วถ้ามีน้ำมันที่เป็นลักษณะนี้ แล้วน้ำมันที่เป็นลักษณะนี้ เราก็ฉีดเข้าไปในลำกล้องได้ เป็นน้ำมันชำระลำกล้องนะ ที่เป็นสเปรย์ ก็จะ เสียบหลอดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ฉีดจากข้างหน้าเข้าไป ล้างเข้าไป นะครับ ฉีดด้านหลังแหย่เข้าไปอย่างนี้นะ ก็ฉีดล้างเข้าไปแล้วแช่ไว้ เดี๋ยวเราจะเอาแส้ที่เราเตรียมไว้เนี่ย อันนี้ผมทำให้เร็วนะ สมมุติว่าฉีดไว้สักพักหนึ่งแล้ว เราจะนำแส้อย่างเงี้ยนะครับ เป็นแส้ทองเหลืองสอดเข้าไป สอดไปอย่างเงี้ย แล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับ ดันให้ทะลุเลยนะ มองเห็นไหม สอดเข้าไปตรงโคนลำกล้องนะครับ เดี๋ยวจะดันให้มันทะลุข้างหน้าเลย นี่ ดันทะลุข้างหน้าลักษณะนี้ นะครับ ดันให้พ้นไปก่อนนะ ทำไมเราต้องดันให้พ้นลำกล้องไปก่อน เพราะถ้าเกิดว่าเราชักกลับตั้งแต่แส้อยู่ในลำกล้องมันจะทำให้ลวดแส้เนี่ยมันล้มนะครับ ซึ่งมันจะ เสียดายของนะ ไม่ควรทำแล้วจากนั้นก็ดึงกลับมานะ ดันเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ดึงกลับออกมา ดันเข้าไปใหม่ ดึงกลับออกมา3 ที อันนี้แส้ใหม่นะครับ สังเกตนะ มันจะมีคราบน้ำมันที่ฉีดมันจะปนกับอะไรที่เลอะๆขับเขม่านะ อันเนี้ยมันจะมีเขม่าออกมา ประมาณนี้ จากนั้นก็จะมีหัวแส้เล็ก หัวแส้เล็กอย่างนี้นะครับ ใช้วิธีใช้แส้แล้วกันหัวแส้เล็กอย่างเงี้ยแล้วจะมีผ้าดิบเนี่ยชิ้นเล็กๆเอาสอดเข้าไปในหัวแส้อย่างนี้นะ สอดเข้าไปแล้วก็เอา หยอดน้ำมันชโลมลำกล้องนะครับแล้วก็แยงทำแบบเมื่อกี้ จนเสร็จจากนั้นก็ตัวนี้หลายๆคนใช้ไม่เป็นตัวนี้จะเป็นแส้ที่เป็นแบบเหมือนแปรง เหมือนขนแปรงทั่วไปตัวนี้มีหน้าที่เก็บเศษผ้าที่อยู่ในลำกล้อง เพราะว่าผ้าพวกนี้เวลาที่มันโดน ลักษณะ โดนผิวเหล็กโดนอะไรอย่างเงี้ยมันจะหลุดเป็นขนออกมานะอย่างเงี้ยมันจะมีขนผ้าหลุดติดเห็นไหม ถ้ามันอยู่ในลำกล้องจะอันตรายมากและอาจจะทำให้ลำกล้องที่ไปกระทบเนี่ยมันจะเกิดการโก่งงอปีแตกได้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวเก็บขน พวกนี้รูดเข้ารูดออกก็จะเก็บขนพวกนี้ออกมาหมดเลยหลักการนี้ต้องใช้ทั้งปืนสั้นและปืนยาวครับบางคนไม่เข้าใจว่าแปรงพวกนี้มันใช้ทำอะไรนะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูการถอดชุดลูกเลื่อน ชุดลูกเลื่อนของ M16 เนี่ยมันจะมีสลักอยู่คือพินตัวเนี้ย เราสามารถหยิบหรือถอดออกได้นะ ใช้ปลายปากกาก็ได้ หยิบออกมา หนึ่งอันออกมาแล้วจากนั้น ดันตัวนี้เข้าไปข้างในปุ๊บให้ลูกเบี้ยวมาขัดอยู่อย่างเงี้ย จากที่มันขวางอยู่ลักษณะนี้นะครับแล้วก็เขี่ยออกหน่อย ขยับขยับให้มันปลดอีกทางหนึ่งให้มันไม่ขวาง ขอแก้ไขมันขยับไม่ได้เพราะติดเข็มหนึ่งนวลแล้วหลังจากเอาพินตัวนี้ออกแล้วนะ เราก็ต้องเทเข็มหนึ่งนวลออกก่อน จากนั้นลูกเบี้ยวเนี้ยมันถึงจะขยับขยับหมุนออกได้อย่างเงี้ยหมุนนะแล้วเราก็เทลูกเบี้ยวนี้ออกมาแล้ว แล้วเราถึงจะ ถอดลูกเลื่อนออกมา เวลาที่เราจะทำความสะอาดตัวนี้จะมีความสกปรกนะครับเนี่ยไม่มีความสกปรกอยู่เขม่าอะไรไม่ได้จับตรงนี้เราจะเน้น ทางนี้นะแช่ไปเลย อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้นะครับแช่น้ำมันไป แล้วหยิบเริ่มจากเข็มก่อนนะ เอามาถูกับผ้า ตอนนี้สำคัญครับปืนจะติดไม่ติดมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ ถูกับผ้านะครับเช็ดเศษเขม่าออกให้หมดนะ ระวางไว้ ส่วนตัวนี้เราอาจจะต้องใช้แปรงสีฟันช่วย นะครับ น้ำมันที่ใช้เนี่ยอาจจะเป็นโซล่าผสมเบนซินก็ได้นะ เช็ดเสร็จ เช็ดนะ วางไว้ ตัวนี้นะครับที่มันมีความสกปรกอะ เราก็เช็ดนะดูความสกปรกนะ เช็ดเช็ดเช็ดอย่างเงี้ย ตัวนี้เหมือนกัน แย่ล้างให้มันทุกซอกทุกมุม ทำอะไรน้องล้างปืน โอเค ทุกซอกทุกมุมแล้วเราก็เช็ดออก นะครับ เช็ดประมาณนี้เดี๋ยวน้ำมันก็จะแห้งระเหยไปเอง แล้วมันจะมีน้ำมันชโลมปืน แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ใช้ได้ทุกยี่ห้อนะ แต่ของหลวงมันจะเป็นอย่างนี้นะ จุ่มมา แล้วเราก็เช็ดพอให้มันเป็นฟิล์มเคลือบผิวบางๆ ไม่ต้องชุ่มนะครับ ไม่จำเป็นต้องชุ่ม เพราะยิ่งถ้าเราเช็ดชุ่มเนี่ย มันจะมีฝุ่นมีอะไรไปเกาะ อาจจะทำให้ปืนเนี่ยมันมีปัญหาเวลาใช้งานได้นะ เช็ดเป็นฟิล์มบางๆ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วทีนี้เรายังมาประกอบกลับกัน <coughs> การประกอบกลับก็คือจะทำย้อนขั้นตอนเดิม โดยการหยิบลูกเบี้ยวนี้มา ใส่ไปก่อน โดยให้ตัวนี้ครับ ตัวคัดปอกอยู่ฝั่ง ขวามือ
มีเล่นมาเมื่อคืน
ของชุดลูกเลื่อนนะ แหย่เข้าไปตรงๆเลย อย่างนี้นะครับ
นะ
แล้วก็
ก็หนุกดีนะ
เอาฝั่งนี้นะ
แรกๆก็ยังดนๆอยู่เว้ย
ตัวนี้จะเป็นตัว คันล้างปอกเนี่ยให้มันอยู่ฝั่งนี้
เออ
แล้วเราก็เอียง ให้
แค่2 ชั่วโมงได้ 5 ออเดอร์
เห็นรูลูกเลื่อนด้านในเห็นไหมครับ แล้วเราเอาเนี่ยหย่อนเข้าไป
ไม่ถึง99 บาท
หย่อนเข้าไป อย่างนี้ พอหย่อนเข้าไปแล้วเราหันลูกเบี้ยวนี้เข้ามาอย่างนี้นะ
ดูงานที่เขาปัดมาถ้างานที่เขาปัดมามันจะได้แค่ถูก
มันจะได้ขัดกัน จากนั้นดันแบงหน้านะครับ
ถ้าเป็นงาน
แล้วก็เอาเข็มในนวลเนี่ยหยอดใส่ท้าย
เราเองก็จะ 20
ลูกเลื่อนเลย
บาท
มันจะเข้าไปอย่างนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปินล็อกเนี่ยเราก็บีบปลายไว้
แต่เมื่อวานก็สอบ รับออเดอร์ก็จริง
แหย่เข้าไปฝั่งนี้ ทำไมต้องแหย่ฝั่งนี้ เพราะว่าเขาจะเว้าช่องให้ ถ้าเราแหย่ไปฝั่งนี้ มันจะตูดเข็มเนี่ยมันจะโผล่ ไอ้ตูดพินมันจะโผล่
โลตัส
มันจะทำให้ใส่ลูกเลื่อนเข้าไปในโครงปืนไม่ได้ ดังนั้นเราต้องแหย่ฝั่งนี้ แล้วมันจะจมพอดี เห็นไหมครับจะไม่มีอะไรไปติด
มัน จะขึ้นบริเวณที่คนสั่งเยอะๆ
เมื่อจะทำการประกอบกลับนะครับ
ตรงโลตัส ตรงบ้านเอื้อ
จริงๆถ้าเราจะทำความสะอาดลูกเลื่อนตรงนี้เราก็นำแปรงนำสเปรย์ฉีดแล้วผ้าเช็ดได้นะ อันนี้เพื่อให้มันเร็ว เมื่อทำการประกอบกลับ อันนี้มองเห็นไหม ตัวนี้นะคันล้างลูกเลื่อนหรือ charging handle เนี่ยเราก็จะมาวางให้มันตรงร่อง ใส่เข้าไปแล้วดันแบงหน้านิดนึงนะ แล้วก็นำชุดลูกเลื่อน คว่ำฝั่งนี้ที่เป็นท่อแก๊สลง วางเข้าไปในรางนี้นะครับ เราอาจจะเอียงปืนขึ้นนิดนึงก็ได้ แล้วก็ผลักเข้าไปข้างในนี้เลย จากนั้นปิด กดพิน เข้ามา แล้วก็ทำการเช็คการทำงานของอาวุธปืนโดยการดึงลูกเลื่อน ลั่นไก ดึงลูกเลื่อน3ครั้ง เข้าห้ามไก เข้าห้ามไก ดูว่าปืนทำงานปกติ ไปที่ semi ยิงได้ เข้าห้ามไก ปืนทำงานปกติ ไปที่ auto ยิงได้ โอเค ตอนนี้ปืนก็ปกติแล้ว ผิวภายนอก ไอ้น้ำมันที่เรา ไอ้ผ้าที่เราชุบน้ำมันเมื่อกี้ เราก็มาเช็ด นะครับ เพื่อป้องกันสนิมนะ เน้นเช็ดที่เป็นเหล็ก ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ จะทำให้ดูว่าการบำรุงปืนที่ขาดการบำรุงรักษาเป็นยังไงมันจะมีสนิมขึ้นตามนี้เห็นไหม ตรงนี้แหละเราอาจจะต้องเอาสเปรย์ฉีดนะแล้วก็ค่อยออกมาแปรงมาขัดแต่ต้องฉีดแช่ทิ้งไว้อันนี้จะเป็นน้ำมันชำระลำกล้องในชิ้นส่วนนะผมก็จะฉีดไว้เงี้ยแล้วผมจะแช่ทิ้งไว้ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาขัดเอาอันนี้เป็นชิ้นส่วนภายนอกเรามาทำทีหลังได้ไม่เป็นไร ประมาณนี้ครับสำหรับ M16 A1 ครับ โอเค